หมู่บ้านโพนสวาง
ก็คือไปทาง
ฮะ เอาไปเฮือนเราเด้ เอาไปเฮือนเรา เฮือนพ่อใหญ่อ้าว ไปเฮือนพ่อใหญ่อ้าว ไปบ้านผู้ใหญ่อ้าว การนี่ โอ้ ขาหลอกขาเหล่าเนาะนี่ เช้าวันนี้มาพ้อกันยามตอนเช้าๆ พี่น้อง ขึ้นไปฉันข้าวบนบาตร นั่งอยู่หลังกับเณรตลอด ฉันข้าวอยู่เฮือนพ่อใหญ่กอน เพิ่นเลยเฮ็ดบุญบ้าน ช่วงพ่อเพิ่นเสีย เพิ่นบ่ได้เอาพ่อเพิ่นไปนอนอยู่ เอาไปจัดงานศพอยู่เฮือนเพิ่น มาจัดอยู่เฮือน
ทั้งพี่น้องบ้าน
ลูกชายเพิ่น
ครับ จากที่บ้าน
ไปกับเณร
ก็เลาะแล้วก็มาส่งแล้วครับเด้อ
หวาน
เก็บน้ำพี่น้ำน้องแล้วก็มาส่ง
หยุด ชนกันเลย
อยู่ทางที่รัฐบาล ส่วนเช้าๆ นี่แหละครับ สายในละบ่แม่นว่าเช้าไปไหน คณะกรรมการก็ยังรอท่าหัวหน้ากลุ่มอยู่ครับ
บุญกองข้าว
กลุ่มได้แล้วก็มาส่งครับ อยู่ทาง
เก็บข้าวเก็บน้ำ ช่วงนี้เป็นหน้าช่วงงานพี่น้อง บุญกองข้าว
สวัสดีครับ
อยากให้เบิ่งบรรยากาศทางหลังกล้อง
เบาหวานขึ้นเลย
บรรยากาศทำบุญบ้านเฮือนพ่อใหญ่อ้าว เพิ่นเสียชีวิตไป
ค่อยไปดูได้ จ้างหาช้ากินดูได้
เบาหวานขึ้นเลยเนาะ
ว้าย เทียนไตก็บ่มีเนาะ ผู้โตเนาะ ไตจะพาเข้านี่
เทียนเบิดบ่
เด้ เอาอยู่หั่น บ่มีบ่อยู่
เทียนเบิดแล้วบ่ เอามาใส่แน่ เอาไปไหน เอามาไว้
มัน
ได้ละเนี่ยเนี่ย
ถ่ายให้อยู่นี่
เนี่ยได้แล้ว
ฮะ
บอก
เออ
เสือได้ละเสือ
ไฟ มันมืด บรรยากาศ
บ่ได้ผ้าเดียวบ่
กำลังจะถวายพระเขา บ่ได้พันเห็นเล่าบ่
บ่ พระอาจารย์บ่ฝันเห็นจักเทื่อ
บ่พันเลยบ่ พันตั้งแต่พุ่นบ่
ยังไปสอบสวนอยู่เดี๋ยวผม
พร้อมหรือยัง
บ่ทันได้ปล่อยมาสอบสวนอยู่
กำลังสอบสวน
กำลังสอบสวน สักมื้อแล้วมันจะปล่อยมาสอบสวน
เราบ่มาดอกเราเห็นใหญ่แล้ว
ตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้ว คุณพ่อเอา
ดอกไม้
ยังก็เอานามสกุลแล้ว
ดอกไม้จ้ะดอกไม้จ้ะ
พ่อเอานามสกุลดอกไม้
จ้า
ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ให้มีความสุขความเจริญให้ลูกให้หลาน มีข้าวของเงินทองได้ใช้ได้สอย ได้ทำบุญหาจงมีความสุขความเจริญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพอินทร์พรหมยมยักษ์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่สัมภเวสีทั้งหลาย และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวงจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเถิดนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง วะลัญจา พุทธัสสะ ปูเชมะ ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหันตุ อัมหากัง ทีฆารันตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ปัจจัยไทยทาน กับทั้งบริวารนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ถวายแด่ พระสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งภัตตาหาร ปัจจัยไทยทาน กับทั้งบริวารนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณบิดามารดาบุญ อันสำเร็จ ตามความประสงค์ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด หากท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุขแล้ว ขอให้มีสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ทุบให้เนี่ย เอา เว้า
บ่เว้า เอาเงินมาซะก่อน
เว้าซะก่อนแล้ว ขายบ่ทันได้เว้า สิเอาเงิน ก็เว้าแล้ว
เว้าแบบใด
งานหยังก็ว่ามา
งานอิหยัง งาน
แนวหนึ่งแบบว่าให้เว้าใส่กล้องเพิ่นบ่เว้า
เว้าวางใด ยังก็มางานหยัง
เดี๋ยวเร็ว
เฮ็ดจังหันเฮือน
โอ้ จังหันเฮือน
ก็เว้าเลย
เฮือน
เฮือนพ่อเอาดอกไม้เฮ็ดบุญเฮ็ดจังหันเฮือน
เบิ่งกล้องนำเงา
เอาแหละเนาะบ่ เฮ้ย ส่วนกระสุน
ได้ลูกไม่
ได้
บรรยากาศกินข้าว
กำลังสันข้าว
พระอาจารย์สันแล้ว มาถ่ายแม่ออกสันข้าว
แตกแล้วข้าวสัน
ขายอยู่ โอ้ย ว้าว
เออ ก็ทันได้เมือแล้วเนาะ
บรรยากาศ บรรยากาศเนี่ย
สอบก็ไปเลย
พอครูบาอาจารย์สันข้าวแล้ว สันข้าวเฮือนงาน ทำบุญบ้าน ไปหยังครูบา ฮะ ครูบาเพิ่นสิไปไสเนี่ย ไปสอบ โอ้
ม.ต้นกับ ม.3 เท่านั้นแล้ว
บรรยากาศให้เสือ เสือเว้าบ่เว้า เสือก็เลย แซ่บอยู่บ่กินข้าว
แซ่บอยู่ ไข่กะเลียแป้น
ฮะ แซ่บอยู่บ่ กินข้าว
ตีแต่มันน้อย
อ๋อ
ตีแต่มันน้อย
<laughs>